โอ้
อ๋อ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ได้ ศัลยกรรมได้ครั้งหน้าได้
เออ ใกล้แล้วอ่านะครับผมนะใครเห็นเป็นตัวอะไรนะครับแต่ละฝั่งเขาเรียกว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะอ่าเห็นเป็นตัวอะไรนะครับผมก็พิมพ์มาไว้นะครับพิมพ์มาไว้นะครับผมนะ เห็นเป็นอะไรพิมพ์มาไว้นะครับเออนะครับผม ขออนุญาตสอบถามเซลล์ขายบ้านมีวิธีแนะนำให้ขายดีไหมคะดูดวงจ้าที่รักอันเนี้ย ดูดวงอันนี้ต้องเช็คดวงครับทำให้ได้ครับผมนะ
ใช่ดูดวงเถอะ
อยู่เป็นกำลังใจให้แต่ต้นจนจบนะคะอ่า
ขอบคุณค่ะ
บูชาท่านยมมาสวยงามมากค่ะบอกแล้วนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะ มันไกลค่ะมองไม่เห็นเดี๋ยวเห็นตัวเลขจะชัดจะยกไปให้ที่รักจ๋า
ใจเย็นๆนะ
ใจเย็นๆนะให้มันครบแล้วจะยกไปให้นะจ๊ะหน้ากล้องเราช่วยกันแคปเราช่วยกันพิมพ์นะครับโอ้ขอบพระคุณมากโอ้ ไกลมองไม่เห็นเหรอจ๊ะจริงเหรอ
ใจเย็นๆนะจ๊ะ
จริงเหรอใจเย็นๆนะเดี๋ยวยกไปให้นะ
ใจเย็นๆนะจ๊ะ
อีกสองนาทีจะยกไปให้นะครับเอาละอ้าวหนึ่งฝั่งครบแล้วอีกหนึ่งฝั่งร้อยสองนาทีนะครับไม่เกินห้านาที ยกไปแล้วช่วยกันแคปใส่มาในคอมเมนต์นะอ่านะครับผมนะ โอ้หัวใจเยอะจังนะ โอ้รักรักอาจารย์มากเลยเขาบอกแบบนี้
อืม สุดละเครียดเลยค่ะทีนี้อาจารย์ก็เครียดเลย
ใจเย็นๆนะครับเออนะครับ เอออยากบูชาธูปค่ะก็ติดต่อแอดมินนะครับใครอยากบูชาอะไรพิมพ์ไว้ครับเดี๋ยวถึงเวลาเสร็จไลฟ์สดแอดมินเขาจะเข้าไปตอบส่วนตัวให้นะครับ
อ่า ใช่จ้ะ
ถวายบุหรี่ให้ท่านยมต้องจุดด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าจุดก็ดีจ้ะแต่ถ้าสูบเองอยู่แล้วก็ไม่ต้องจุดก็ได้ขอท่านเอาไว้เป็นยาต่อ
จุดก็ดีครับ อ่า
แต่อย่าลืมนะเวลาถวายบุหรี่ต้องมีไฟแช็กด้วย
อ๋ออ๋อเดี๋ยวแต่ไปคิดว่าพ่อท่านจะไปปั่นเหมือนสมัยโบราณไม่ไม่ช่วยไฟแช็กนิดนึง
เออ ใช้ไฟนรกพ่ออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ว่าเอานี่ไปให้หมุนอย่างเงี้ยเหมือนแบบมนุษย์ถ้ำเหรอไม่เอาเหนื่อย
เออ ไส้บุหรี่หลุดหมดแล้วดิ
เออ ปั่นเออ
เออ ฮะ
เออนั่นละเอียงมันจะถูกแบบเอียงๆอ่ะเออไม่ต้องกลัวหรอกของพวกนี้นะฮะ
พี่ชาก็ช่างตีความได้สารพัดว่า
โอ้นะครับผมนะ
จริงเหรอ
ผมเหมือนกัน
จริงเหรอ
บอกแล้วว่ามันไม่ธรรมดานะครับรอบนี้จะแก้บนยังไงคะบอกไปหรือยังครับเอาละครับโยนมาที่หมอแล้วฮะ
ยอดพักการสามสิบเก้าจบค่ะ
เอาละครับเซียนทั้งหลายเริ่มเดินมาแล้วครับเอาละฮะสายตาเซียนนะ สายตาเซียน
ฮะ
<laughs> สายตาเซียนครับ
แล้วมีใครเต้นกับหนูบ้างไหมเนี่ย
อาจารย์น่ารักมาก
งวดที่แล้วนะมีใครเต้นกับหนูบ้างไหมเนี่ย <laughs> ทีมงานหนูนะ ไม่มีใครสนใจหนูเลย
ยกทีเดียวค่ะเดี๋ยวล้มงานจะงอกค่ะโอเค <laughs> เข้าใจเลยเดี๋ยวยกให้เดี๋ยวยกให้
รอบคอบมา
ถวายเหล้าเกาหลีทุกวันเลยค่ะเออดีนะโอ
อุ้ยเลิ้
ย
ศ
ส่งมาส่งมาส่งมาให้กินบ้างสิเออนะครับผมนะ
เออ
นะครับยกทีเดียวค่ะระวังนะคะค่อยๆยกใจเย็นครับเดี๋ยวยกให้นะ เดี๋ยวให้น้องทีมงานยกให้อ่า ขอบคุณมากนะครับทุกคนนะดูเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ฮะ อะไรอ่ะ
คิมเขาบอกว่ามันเป็นเลขดัง
จริงเหรอ
อ้าว
เอา
โอ้ย
หรือเปล่าวะ
อาจารย์อาจารย์จิ้มไปจะทูบเลขสามเนี่ย
คุณพุทธบอกว่าอีกอึดใจเดียวพุทธนี่เขาปลดรถได้ไงจำได้ป่ะ
จริง
คิมบอกว่าเป็นชุดคู่กับกัน
อ้าวเหรออ้าวแล้วฮะ
อะไรนะ
ชุดห้าศูนย์อ๋อตายแล้วอาจารย์อารมณ์ดีจังครับเข้าใจครับเดี๋ยวอาจารย์จะมีวิธีการลำนะครับไม่ต้องห่วงนะ
หรอ
อาจารย์เป็นแบบผิง
<laughs> อ้าว สุดปังเออมี สุดปังฮะเออ จุดธูป จุดธูปบูชาท่านยมหน้าบ้านได้ไหมได้นะครับตอบแทนให้เลยนะครับอ่ะ
โอ้ยเสียวอ่ะ
เออนะครับคนเครียดอยู่ที่อาจารย์ครับอ่ะ
ยอประกันเก้าจบ
พบไหมจ๊ะ เหลือตัวนะ
สวด
เหลือตัว
ฮะยาพกัน
น่าจะน่าจะอยู่
แอดมินเอาเก้าจบ
ลอยนิดนึง
สามสิบเก้าจบ
ลอยนิดนึง ถ้าได้ก็ไหนเท่าเท่านั้นไม่เป็นไร ได้เท่าไหนเท่านั้นนะครับ
เอาทรายเอาทรายออกทรายออก
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
เห็นไหมคนไม่เคยปักอ่ะ
อ่าได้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 เดี๋ยวสักครู่สักครู่ ได้เท่าไหนก็เท่านั้นเดี๋ยวรอได้ครับเดี๋ยวมีอีกตัวโผล่มาหาละแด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  สนุกสนาน แกเครียดให้อาจารย์
เออ
แกเครียดให้อาจารย์
ต้องจับพวกเนี้ยแหละมาเต้นแหละหนูจะได้หายเครียด ไม่งั้นแม่งเครียดเหลือเกิน
เออ
ถูกแล้วอ่ะ
ถวายวายมาสองงวดแล้วค่ะด
เอีอ
ครับส่งมาส่งมาถวายที่นี่ครับ
ลูกศิษย์เยอะค่ะ
สักครู่สักครู่ ต้องมีสามอันไม่เป็นไรครับถ้าอีกนิดเดียวมีเดี๋ยวก็โผล่หางโผล่ละ
จริงว่า
หางโผล่ละ หางโผล่อ่านี่ฮะ นิดนึงไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงหางโผล่ละ
มันยังไม่อยู่แบบ
ไม่ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ควันออกควันออก
ไม่อยู่ไม่อยู่
จุดไม่เป็นไงยัดไปเต็มที่เลยจ้ะ
<laughs> อ่าหางโผล่ละอันนี้หนึ่งเดี๋ยวย้ำตรงข้างล่างได้ไม่เป็นไร
ไม่เคยจุดอะจะแน่น
หรือท่านอยากให้เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวย้ำอีกทีหนึ่งได้ อ่านะครับ
เออ
ตอนนี้ทุกคนหยุดหายใจหมดแล้วเขาบอกนะฮะในเพจนะฮะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เออนะครับ โอ้ถ้านับหัวใจได้คงหมื่นหัวใจแล้วตอนนี้วันนี้นาทีนี้นะ หัวใจละรัวเลยนะฮะ เต้นอีกค่ะพี่ชาติคะขอบคุณมากครับเดี๋ยวเป็นลมนะครับ
จะดูอย่าง ถ้าใครถูกใครได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
เผยแผ่หน่อย
อ่าโอเค
บุญด้วยนะคะ
ทำบุญด้วยใช
อันดับ่แรกคือแชร์ถูกไหม
ถูกต้อง
สิ่งที่ดีสุดคือแชร์เรื่องราว
แชร์คลิปใน YouTube อะอะไรที่เป็นบุญให้คนอื่นอะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ขอแค่นี้นะจริง
เออ
พวกแฮกไม่ต้องมาแฮกกูนะ
เออไม่ต้องมาแฮกกูนะกูลำบากมากเลยกูเครียดมากเลย
เอาบอกแล้วมีหางโผล่บอกแล้วได้จริงๆอ่า
ยังไง
ได้ได้มาสวยด้วยตัวเนี้ยสวย สวยสวยสวย
ไม่กล้าดู
สวยสวยฮะ เอาให้พักให้นั่งลุ้นไปด้วย หมดหน้าที่
ไม่กล้าดู
เออนะครับผมนะ
เดี๋ยวครั้งหน้านะคะครั้งหน้านะใครที่ญาติมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับโรคไตนะคะ
อ่า
รอดูเนาะ
อ่าได้ได้
รอดูเนาะ
ขอบ ขอบคุณคุณเก่งนะชื่อเก่งนะขอบคุณเก่งมาก
ค่ะคุณเก่งนะคะอืม
คือเขาบอกว่าพอดูดวงกับท่านอาจารย์เสร็จเนี่ย แล้วก็มีความศรัทธามากแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วเรื่องไตก็พี่ชาครับผมจะปรึกษาอยากจะมอบให้อาจารย์ไว้ช่วยคน หนึ่งพันห้าร้อย กล่อง
จริงๆรู้ว่าหนูพูดอะไรกับเขา
ว่า
พี่เก็บของไว้ขายเถอะค่ะตอนนี้มันขายของ หนูบอกแบบนี้เขาก็เลยให้มาเลย
เอ อ เอออ่าเดี๋ยวก็โฮเดี๋ยวก็โฮโอ้ลุ้นกันใหญ่ลุ้นกันใหญ่โอ้มาเลย
หนูบอกพี่เก็บของไว้ขาย
คุณจำได้ไหม อ่ะจำได้หรือเปล่า อะไรได้เนาะ จำได้หรือเปล่าเออสนุกสนานอยู่ในความเครียดครับ
อืม
เอามาอ้าวนะฮะ
อย่าบอกนะ
เซเว่นเซเว่น
ใช่หรือเปล่า
ดูกันเองดู
ไม่เซ
เหลือเลขเดียวกัน
กันเอง ห้ามพูดอะไรดูกันเอง
อ่าโอเค
เออ
ดูกันเอง
อ่ะเดี๋ยวผมโชว์ทีเดียวนะครับขอเวลาหนึ่งนาทีนะครับ
อย่ายกเสียว
เออ
เดี๋ยวล้ม
โอ้นะฮะ โอ้ยนะฮะ
เออว่ะไม่ไม่น่าจะน่าจะเป็นเจ็ด
จริงเหรอ
เชื่อดิเชื่อพี่เชื่อพี่ เซนพี่แรงมากไม่ต้องกลัว
เซนพี่แรงมาก
เพราะว่าท่านให้แน่ๆวันนี้แต่แต่ว่าย้ำนะ ย้ำนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแล้วก็พอสมควรตัวเองเนาะ
อยู่ที่บุญเราเนาะ
อย่าเออ
อยู่ที่บุญของแต่ละคน
ได้ใช่ เดี๋ยวประมาณหนึ่งนาทีผมจะยกเข้าไปที่กล้องให้นะครับแล้วทุกคนก็แคปเอานะเดี๋ยวรอให้นิ่งๆก่อนนะครับรอนิ่งๆนิดนึงนะครับผมนะ อ่านะครับ เฮ้
เอ๊ยยังไงเนี่ยจะทำไมดูแบบปั่นป่วนมาก
แต่ละคนแต่ละคน แต่ละคน โอ้ขอบคุณมากครับสามพันสี่ สามพันห้าแล้วว่า สองเพจอ่ะเกือบสี่พันแล้วอาจารย์
อืม
ทุกวันทุกครั้งที่ไลน์ให้ได้อีกนะ
สี่ เออนะยัง
เออไม่จุดก็เข้ามาอย่างนี้ได้ไหมอะขอร้องเถอะ
ให้ให้ อย่างน้อยสักพันห้าสองพันให้ก็ยังดีเออแบบน่ารักมากอ่ะ ขนาดเพจที่มีปัญหาเกือบเจ็ดร้อยแล้วอ่ะเอาคิดดูแล้วกันเนี่ย
เออ
<laughs> เออนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวขอไป รวมรวมรวมเลขสองเพจให้หน่อยนะครับว่า
ก่อนดู ก่อนจะให้ดูเลข
อ่า อ่า
ไลน์ แอดเข้าไปก่อนทุกคน
อ่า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 
แอด ห้าหนึ่งเก้า คิว ยู ยู ซี เอ กับแอด
อ่า
พี แอล เอ ไอ แปดแปดแปด
อ่า
กรุณาเข้าทุกคน
อ่านะครับก่อนจะให้ดูนะอ่าชัดเจนนะเพราะว่าอะไรเพื่อที่จะ
ไม่เข้าไม่ให้ดู ไม่เข้าไม่ให้ดู
แล้วก็บอกด้วยว่าเราไม่มีกลุ่ม วี ไอ พี มีกลุ่ม
จ้ะไม่มีกลุ่ม วี ไอ พี ไม่เล่นหวย ไม่รับหวยไม่รับแทงไม่รู้อะไรทั้ง
วีพีคืออะไรอ่ะไม่มี
ไม่มี
นั้น
ไม่มีนะครับไม่มี
ไม่
ไม่มีอะไรทั้งสิ้น
นะครับ ไม่รู้จักนะไม่รู้จักนะครับ
จ้ะ ไม่มีค่ะ ตรงนี้คือจบค่ะ
เรามีแค่ไลน์อย่างเดียว
ใช่
ไม่มีแบบว่าเป็นวี
มีแค่นี้
ไอ พี ของอาจารย์ไปตั้งกลุ่มพิเศษไม่มี
no ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ จุดแค่ไลฟ์สดเท่านั้น
โอ้ย
ถ้าจะเห็นธูปต้องเห็นหน้าหนู
อ่าชัดเจนครับ
เออ อย่างอื่นไม่มี
สามพันห้าร้อย คนแล้วขอบคุณมากโหดีใจดีใจ
จ้ะ
ดีใจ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 มากๆ
เออ สวดมนต์ อืม สวดมนต์ทำไมนะ บังคับให้สวดมนต์
แม่บอกไอเน้นสวดมนต์เสริมบุญ
อืม
เออ จะได้ถูก แม่บอก แม่บอก
อ่ะ
อย่ายกเอากล้องมาใกล้ๆ เสียว
อ่ะได้ครับอ่ะนะครับอ่ะพักชัดไหม ชัดไหมครับชัดนะอ่ะนิ่งๆกันนะ
ข้างล่างมโนเองนะ
add ไลน์ด้วย add ไลน์ด้วย
อ่าอ่าครับผมนะอ่ะ
ใครไม่ add ไม่ถูกนะ
อ่ะแล้วก็เดี๋ยวไปตรงโน้นนะครับ เรียบร้อยนะ อ่ะ
จะเป็นลมจุดทีไรนี่ทีมงานเครียดกันทุกคน
ชัดไหมครับอันนี้ชัดไหม เห็นไหมครับชัดนะอ่า
เข้าไปที่หน้าจออีก
ได้ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวแคปทีมงานถ่าย
เนี่ยหน้าอาจารย์ตอนเนี้ย
อ่ะทีมงานถ่ายรูปแล้วก็ส่งนะครับแล้วเดี๋ยวแคปส่งเข้าหน้าจอให้แต่ละคนนะชัดนะ ชัดนะหน้าจอชัดนะครับ อ่าชัดไม่ชัดทุกคนพิมพ์มานิดนึงนะครับผมนะ ว่าเข้าใจตรงกันไหมนะครับผม อ่านะครับลองพิมพ์มาครับอ่าผมขอเช็คหน้าจอนิดนึงว่าทุกคนเห็นอะไรนะครับผม
เก็บไว้กับตัวนะ
อ่ะมีไหมครับผมลองพิมพ์ให้หน่อยนะครับขอบคุณค่ะอ่ะขอบคุณมาละแต่ว่าเข้าใจอ่ะขอพิมพ์มานิดนึงครับว่า เข้าใจตรงกันไหมอ่ะลองดูซิชัดนะครับ ชัดนะครับ ชัดนะอ่าอ่ามีใครมั่นใจลองลองแค